พี่ชายไม่ต้องสูตร
ถือไว้
อ๋อ
เยอะ
เราจะพูดเราจะพูด
อะไรนะ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานของบ้านของผมด้วยนะที่มาอยู่งานตรงนี้จัดงานตรงนี้ขึ้นมานะครับผมร่วมกับทีมงานวันนี้เราทีวีเราได้
ล้างนะครับเดี๋ยวมันลบ ล้างแล้วล่ะ ลบอยู่ไหน
การจัดงานตรงนี้กับเบิร์ดของผมนะครับผมเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ
ค่ะ ลงไหน
นี่มันสายไฟใช่ป่ะเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
เป็นทีมงานเพื่อนกัน กับเบิร์ดของผมนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
จ้ะ
นะที่จัดงานตรงนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราได้
เป๊ก
ใช่
สนุกกันนะครับ
ได้สามอ่ะ
คือก่อนนู้นกางเกงเขากับพวกเราไปแล้ว
อาชี
พี่ใส่
นะสนุกกันไปแล้วในค่ำคืนนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้สนุกอีกแน่นอนอีกตามเคยครับเราจะดูของเราหัวใจวัยรุ่นหลายๆคนยาม
ยาม
191
รอพอได้ไหม
โอ้ยที่ขาย
อย่าพูดที่ไหน
ที่ล็อก รอ
เรื่องไป
เยอะจังแก่เอานะ
มีนะ
เมื่อกี้คุณเดินเข้ามาจะเตะขาผมตลอด
ครับ เหมือนพี่แอนอ่ะพี่แอนบอกว่าอะไรมา
ว่า
กูจะตีกันนะ
ทำไม
กูเลิก
อ้าว หลุดแล้วนะ
แต่พี่แอน
นี่ดาเป้
เดี๋ยวจะ
เอาที่
101 คน
ตัดกูจริงว่าบอกระวังแล้ว
ไม่ใช่
เก็บเลยเฮ้ยเดี๋ยว
อุปกรณ์เขา
100 คนหนึ่งไม่ใช่หรอ
อยู่ข้างหลังเขายุ่งวุ่นวายอยู่
เดี๋ยวรอพี่เมย์ก่อน
เอามากันเองตีกันเองอีกแล้ว
อ้าว
เอาเสื้อลืมเสื้อครับพี่
แล้วใจเย็นๆใจเย็น
ข้างหลังเลยครับ
อย่าตีกันนะ
เอา
ทำไม
ตีกันกูเลิก
ได้ไหม
อ้าวเขาเลิกไปแล้วเหลือ
ถ่ายเอียง
ก็กูเลิกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำไปเลยพี่นักร้องนำชื่ออะไรนะ
บังแฟน
ไม่รู้
พี่เมื่อกี้พี่เขาบอก
ไม่เรียนดีเหรอ
ยิ้มหน่อยจ้ามายิ้มหน่อยดิ
ชื่อ
ดี
ผ่านไปกับพวกเราเมื่อกี้มึงคือบอกได้มือเม
มือเบรกครับ
พี่เมลุก
โอ้ยตายเอาสี่ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยว่า
อะไร
เดี๋ยวว่าทีมงานของเรามาดูกันต่อนะฮะที่เกียจพูดแล้วครับเหนื่อย
ครับ
รู้สึกว่าเป็นคนแพ้ไปเลย
ยินดีด้วย คุณค่าตัวแล้ว
เราไหวเปล่า
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เราไหวก็พาไป
ของแนวยืนลงด้วย
เรื่องผมพูดตรงนะฮะ
กดแพ้ไปดิ
ครับ
ผมพูดตรง พูดจาไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตา
โอ้โห
เฮ้ย
คนมาว่า
สันดานก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะ
อ้าว
โอ้ยหัวเราะแล้วเนี่ย
งานนะวันนี้
โอ้โห
ไม่ได้เล่นวงนี้ครับ
เดี๋ยวให้พี่เขายังไง
ครับผม
พี่
ต่อแล้วกัน
ลืมตัวพี่
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้างหลังเลยครับ ได้
ยังไม่ได้มีเลย
ไหนมาแล้วให้คุ้มไปเลย
ค่ะ
ตัวนี้เต้นไปยัง
ยังไม่ได้
ดีครับ บีครับเนี่ยซูมด้วย นั่นแหละ ลืมอะไรก่อนเนี่ย ไม่ลืมแล้วมั้ง ถ่ายกับพี่ป่ะ ไม่ได้ถ่ายนะ
เอาจับ เอา
มาข้างหน้าเราอ่ะเราจะดิ รอพี่เมย์เนี่ย ไม่มาแล้ว ทันแล้วเนี่ย
แล้วนี่ใคร
นี่พี่เมย์เหมือนกัน
พี่คนเลย
มือกลอง กล้องชัดพออีกอ่ะ กล้องในชัด งาน
ว่าแล้ว
เฮ้ยพี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่เมย์สวัสดีครับ
นี่ไงล่ะ น้องเอาขึ้นบัญชีมาเต็ม
มาจัดไปอ้าวมาแล้วจัดไปถือ พี่ครับ
ไม่พี่จ๋ามาไปจากหน้าประตูในดิ
น้องจัดเจอน้องหญิงป่ะน้องหญิงมาป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาว่ามาครับ ตัวเอ็นครับ
นี่
แล้วมาแล้วไม่เป็น เออไม่ทัน